ลำดับต่อไปนี้ ผมชื่อพ่อนันตันดวงมณี อายุเจ็ดสิบปีอยู่บ้านหนองอาบจ้างตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริม จากได้เทศนาพระธรรม พระไตรปิฎกเล่มที่สี่ เรื่องอุตุมปิกสูตรผูกที่สอง ขอเชิญท่านทั้งหลายสดับรับฟังได้ณบัดนี้แล้ว นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กิตา วัฏปนาพันเตตะโปมิกุญสากาปตา สาลปตาโอติสาสาธุพันเตภะคะวันตาโปจิกุสายะอังกัง เยวะปะเตเปตะปะเปตุลัตสาลังเยวะปะเปตุ เต ลำดาธรรมเทศนามานัย โอตุมปะลาลิกาสุปุตตนันปะพุทธเจ้าเทศนาแก่ปาลีปากาจากะผู้หนึ่งชื่อนิโคธา มีในยาเนียวเนื่องอันเป็นเครื่องอุบายแห่งการฆ่านาลายบาปยังสลาแก่ใจพงเวนายาสะน้อยบัดนี้จะสามแดงเนื้อทอย โอตุมปาลิงกาสูตรปลูกทวนสองหอตามกองคำปีแห่งติกานิกายปฏิกะว่าไข่นักจะนำจากแจ้ง เพื่อแดมแดงพญาปาลามีพงอันจุมจืนและพระพุทธบริษัทตั้งสีไว้เป็นที่สืบสมปานจะและนา ตามมากันดาบาลีวะเนงโคนทานามาปาเลปัญจโกอันมาเลโคตาปาเลปัจจกะก็มี วาจานาตุลาสานทานแถมเล่าซึ่งพระพุทธเจ้าวากิตาวาตาปานะพันเตคาแด่พระพุทธเจ้า อันผู้ข้าเฝ้าตุนสารโดยว่าการนายบาปงวางโดยอุบายตั้งเปลี่ยนเป็นเขตกี่แง่ถึงแก่นอันเหตุเป็นเหตุสันใดประมาณในน้อยมากหรือยินยาก เป็นดานาก็มีกามคุณา ภายโพธิเจ้า นี่เราโสดถึงแก่ยอดรู้แจ้งจอดนายไปดูโดยตาภากาวาตินานพระพุทธเจ้าจอมปิ่นเก้าศาสดา เพียงเมวันจานาการดาทาลาวาดุกลานิโคตาอันวาปุกาลามิตปะในโลกนี้ใครหลีกลี่กิเลสกาม ยอมสร้างวนาตามกองศีลถือเอาเป็นเทปฏิบัติมีหนึ่งบ่ฆ่าสัตว์น้อยใหญ่บ่หุ้มไฟการปาณาติบาตอัน บ่ขันจำผู้อื่นฆ่าชีวิตสัตว์นั้นได้ข้อที่สองยอมเป็นบ่ปองใจมักโดยการลักเอาเขาของ แห่งตาน มันใจท่านคนใดฮือเข้าไปลักเอาของผู้อื่นบ่มีใจจมชื่นยินดีที่มีคนลักของได้ข้อสามบ่จุไล หลวงพา บ่เว้นวางใจผู้ใดไปล่อไปล่อไปดีใจต่อผู้มุสา วาตากรรมญาหุมเหส่วนข้อที่สี่วังฮือให้สูญ บ่เสพกามากุลตั้งหาบ่ถอยจ้าต่อพมาจา แล้วปะเสียงมีรูปกินรสอันแผ่โกสมาพันสารเป็นมาทนานในโลก กันตามมือนาในโอกาสงสารว่าบ่พันทานผู้อื่นก็บ่จมเจิญยินดีกันภัยผู้ใดมีใจใครเสพกามคุณและแน่ ดูแลนิโคตาปุกาลาผู้ใดโสดสร้างวรแล้วได้กากาเกี้ยวกามคุณห้าประการเขาย่อมมีใจบานจมชื่นรักษาศีล ยิ่งหมื่นแสนดาแลบอกกาเวียนมา เพื่อสร้างเป็ดแจ้งวิสัยเขตอันต่ำเจ้าแถมเล่า ก ย่อมมีใจเท่าจังเสพสแหวงหาซึ่งเสนาสนาในอาวาสอภิลมใจคือป่าดงไผ่คันขอกตามเก้าไม้สลอกทำผู้พา ตามนาสังอาดิวิเวกสอสันเสเดกแล้วล้อมเพือง ภายนอกเมืองบ่อเจเนื้อแผ่นลากลางเปลวเปลวในล้อมโหเขียวเหวหาดโหย ในป่าปาสาปัตตาด้วยตอนตนกันปีปอกจากเดิน ผมไม่เป็นนิบาตนั่งคู่คาสะขัดสมาธิเป็นมาเป็นบันดังกลาง ดังการทำลงสติไม่จำเสือบอนาเข้าละโลกลาคิดบินจาในโลกาปาสจากโลสหากมีกาย การทำบริสุทธิ์ใสสว่างสะปตุมมาจินห่างกากากำปาละละลาตุมวาง มีจิตใจกว้างขวางด้วยกรรมคุณนาหวังแต่พโยจนาแก่สาย่อมการจันจำลาจิตเนื้อบริสุนันกัมมาปันตุมะจันตุลาปะบาปัญญาบานัน ที่นิมินตาข้าแขวกฎหมายลูติกายในสร้างใส่แจ้งสว่างมีสติทุกอย่างจะเดิน สัมปชัญญะจำเริญทุกเมื่อยอมเป็นเพื่อจำลาจิตบริสุทธิ์จากลามิดา โอดาจากกูกุญจาก็แต่ฟุ้งสั้นสะดุ้งฝันไหวอันสักอันเป็นจิตสันติสันติภายในย่อมจำลาจิตหดหูบริสุทธิ์ห่างไกลเสียจากอุปา ถ้ากูโกนจาและละเสียยังเวทีกินสาหากลวงข้ามมีไกลบ่มีกรรมเศร้าสองสองใสสลังเตาวาทิเจตังในกุศลธรรม ทางลายอยู่ย่อมจำละกามโหโหแห่งจินตาในบริสุทธิญาจากวิจิตจาเข้าไปเข้าได้ ลาลาต่อถอนจะจากนิวรณ์ตั้งหาอันตามจะเป็นอุปกิเลสาที่จักการตามมือปัญญาถวยตามยอบโดยมีใจประกอบโดยเมตตา แผ่ไปทั่วเทศาตั้งสีเนื้อแผ่ไปในที่ตั้งบนหือสะปู ผ่าโดนเบื้องล่างหือเบื้องขวาเบื้องขวางห่างโลกาสลาถึงสันตาทุกแห่งทุกละทุกห้องแห่งห้อง สันดานด้วยหัวใจบ้านจมจอม อันพากอบด้วยเมตตาในสภาวะเป็นผู้ใหญ่หาที่สุดบ่ได้ประมาณเกณฑ์มาจากเวน เบียนบีบเข้ามาครอบงาความงามครอบเขา ยังประกอบด้วยกรรมกรุณามุทิตา อุเบกขามันกอดแผ่ไปละตลอดจันตุทิสาสัมแผ่ไปยังเวหาโห ทางเบื้องบนและเบื้องล่าง เบื้องแผ่เบื้องขวาเบื้องขวางดังลงกาตุทานาพุงสาตั้งหลายมวลโมน้อมจิตสู่พรหมิมาวิหารอันหาพามา บ่ได้ไปมีแต่ใจวงเวียน บ่มีเบียดเบียนแต่โสดุนานิโคด้านยังมาเป็นสันไดจาในการค้าค้าขายค้านายบาปโดยสุภาพแห่งกันจำเปลี่ยนเป็นที่บริสุทธิ์อันจะลือทัดนั้นนิโคธา ปาลิปาจังกากาดุลสากว่ากมเก่าว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าจำเลื่อนเรื่องข้าพเจ้า หมอขัดเครื่องได้แด่ย่อมบริสุทธิ์แน่บ่สงสัยเป็นขีญาคา ถึงแก่นแต่ดิลี ภะคะวานว่าพระผู้มีพระภาคหอลันไทยหาคุณามีพุทธวาจามันตาข่าวกล่าวว่าดูกาลานิโคตา อันการมาละในบาปโดยการจำเปลี่ยนตามจัดเจียนสำแดงเหตุไปยังไปเครื่องเขตแก่นยอดแห่งกินยาแดดและนาส่วนนิโคดาจึงตูนถามกันตอนเยื่องข้อสงสัย ว่าขอพระยอดใหญ่ยาได้ทะเลเทศนาสำแดงเหตุนั้นเป็นเขตถึงแก่นยอดแห่งการต่อตุมลา เพื่อนายบาปโดยการจำเปลี่ยนแด่เตอะภะกวานว่าพระพุทธเจ้าเพื่อจะสำแดงเทศนาที่ไขพุทธวันตากาวา ปุคคละในโลกนี้มีตาปาเป็นผู้มีสังวระตั้งสี่ภาค ดังกามาแล้วเขาหากผ่องแผ้วพิลมา หากรักษาศีลเที่ยงแท้บ่ได้แวเวียนเวียนมาในภาพสภาวะอันต่ำจ้าเขาตั้งนาสะแวงหา เสพเสนาสันเดงในที่สงัดวิเวกดังสำแดงมาเขาหากละนิวรณา หากเราอ่านเป็นกิเลสาเศร้ามองใจในการทำปัญญาสายนี้ห่างมีแต่เป็นช่องเป็นบางสูญหายจะถามมันจอบเท่าว่าเมนใจประกอบด้วยเมตตากรุณาโมทิตาอุเบกขาแผ่ไปไกลอเนกอนันตา ทุติสาจุจอเขายอมละนึกสอจาติบางลางจาติเดียวยังไข่พองสองภาษา ประจาน จงเดินกันสี่ห้าจาหันละนึกตามสิบจาสามสิบจา สี่ห้าสิบอาลานึกเป็นแดนน้อยปันหมื่นแสนตลอดลอดเต่าเจ้าจอดสังบัตตากับละนึกพับพระไป มีบรรดากับอ่านสังขาสังขาสังวัตตาวิบันทากาเป็นลำดับมา ว่าในภาวะอันเรามีชื่อนั้นโสดเรามีเงาโคตรเราปงปาน เสไว้กันเชื่อได้กินอาหารและสวยสูงจะลือกำโตกำโตปรากฏอายุกำโนนเต้านั้นจุติ จากหาแล้วก็ไปบังเกิดที่กำเนิดภาวะอันตเวตามีชื่อนามเจือนั้นมีโคดอันพงปันมีผิวพรรณสันทานกินอาหารเจือนั้น สวยตัวขอบการนันพระโคตโยกามโนจำให้กันชุติตายจากภาวะนั้นแล้วปล่อยกากาเกี้ยวเจนจา จะเจนจันจากเราก็หากมาเกิดที่กำเนิดในภาวะนี้แหละนาเขาย่อมละนึกถึงจะแต่ก่อนก็ยัง หอนได้มากหลายครั้งมาการสาธิญาและอุเทสะดูลาเนโกตาการในบาปด้วยการการทำเปลี่ยนอย่างนี้สำแดงผีบริสุทธิ์และลือบอดไฟบริสุทธิ์สันได้ นี่โคนาจึงใครดุลสารว่าบริสุทธิ์ดังยินมาเป็นขีญาถึงแก่นยอดดีลียามนานพระมุนีจอมนาถเพื่อให้โอกาใครกินยา ว่าโดกาลานิโกการในบาโสดยังการตามเปลี่ยนตอนนี้มักยังเป็นที่เทิงแก่ยอดก็หาบ่ได้ นี่ดีนี่เต่ามาจากเมกอก็เปื้อเฮือก็ก็ยัง กามนั้นแลนาเตนะเหตุดังอันนี้โคนาจึงทูลถามต่อซึ่งเหตุคอสังกาส่วนว่าพระศาสดาจอมทะไลโลกพระในวิโมจากกิเลสาก่อนจังเทศนาแจ้งเพื่อจำแทงปัญญาจึงจังกาวดูลา นี่คนนาจงดาฟังอันว่าปุกาลามีปลังปาตาปะเป็นภูมิ ลักขณะดังกาเลหันนางโมจากากาแก้วจุติจันพงอุปติ ก็ดีเนื้อตัวเนื้อตัวกายอิมปีพังลายปานี้ปองพายพองแพ้ผิวใสมั่งมุนจนเต้าก็ยังมาตกไหลยาก ก็มีลาโดยที่ปะกายในจาคูเนติมปาวิเศษบริสุทธิ์ยิ่งกว่ามาโนสัตเจตย่อมกดขวาดโลทัดทอทองทัดมุมพุงหมูสัตว์อันไป ตามกามย่อมจักนำโมสันปฏิมาได้ประกอบด้วยกามย่อมกันตามเครื่องขีญากายวจีมโนตวนตั้งสามย่อมโดย ตามทุนจาริกญาญาจาจาหยาบจำหวังจาติเตียนอาลิยะสูตรเรียนมา เป็นมิสาติมเปียตือมันคันกันตามโดยพันใจเหลือคานา